ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมันนี่เจคำสามตัวเต็งเลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงแปงเนาะค่ะ ค่ะลุงแปง เพิ่นฝันเนาะค่ะหลังจากอพยพมาเพิ่นกับฝันค่ะ เพิ่นฝันมาได้ปลาคอใหญ่เพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันต่อเนาะค่ะเพิ่นฝันว่าผีผู้หญิงมานอนนำเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของลุงแปงเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใดก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของลุงแปงพร้อมๆกันเนาะค่ะ
ค่ะพ่อเป็ดค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะ
เออโชคดีทุกคนให้ช่วยมางวดนี่
ค่ะ มาตามแนวทางกับคุณพ่อเนาะในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกค่ะท่านผู้ชม ในงวดนี้จากที่ห่างหายไปหลายมือเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เจ๊ค่ำค่ะ คุณพ่อว่าฝันดีแล้ว หลังจาก
อพยพเนาะ
อพยพไปว่าสั่น
ค่ะ
ฝันได้จักมือเลยคุณพ่อ
ห้วยพันมือเขายิงปืนโดนๆกับเท่านึงเอาพันเมื่อคืนกับเท่านึง
อืม
โอ้เมื่อคืนนี่ก็ฝันสดๆร้อนๆ
อืม สองเทื่อ
เอออันคำมันได้ตัวเดียวคือเก่า
อืม ค่ะ
ได้ตัวเดียวกัน
ได้ตัวเดียวคือเก่า
โอ้ฝันแนวใดเนาะ
เออพันเท่าแรกปึ๊บพันว่าได้ไปหาป้าได้ป้าคอสองตัว
อืม ค่ะ
ปลาคอใหญ่บักใหญ่สองตัว เลย เอามา <coughs> เอามาแล้วมาพันเมื่อคืนกับ พันว่าเขามานอนนำเขาว่าสิเป็นเมียหน่อย
โอ้
อืม
เลยไปขา บอกมันย่อยไปขาวนมเขาหั่นนะ
อ๋อ
เขามา
อืม
ค่ะ
เจ้าไปใส่ดอก คอยไปใส่ดอกคอยเป็นเมียหน่อยเจ้ามันเขาว่านะเขาบ่หนี้คอยบ่ไปมันว่า
อืมค่ะ
คอยมาอยู่นำเจ้ามันว่า
ค่ะ
โอ้
มันก็ได้ คันคือฮอบตีเลขเนาะ
ค่ะ
ป้าสองโตป้าตาย มันก็ศูนย์ เขา80อยู่แล้ว
ค่ะ
280อยู่แล้วนะ
ค่ะ
280
เออ กันคือเขาจะเอาก็082น่ะนะ
อื
ก็มาพันซ้ำเมื่อคืนเขาก็ให้
ม
เป็น81น่ะนะ
ค่ะ
81
เออ81 82ก็ตัวเดียวกันนะ มันเถื่อมันขึ้นแต้มนึงเห็นบอกพันเถื่อมันก็ขึ้นที่ละแต้ม
ค่ะ
เป็นจังไดคือว่าเป็น81
ไปหนึ่งตัวมันมานอนก็มานอนนำเนาะยางมากก็มานอนนำเคยเป็นเมียน้อยเจ้าได้เขาบอกไปใส่ได้มันน่ะ
อ๋อแม่นผู้เก่าอยู่บ่ค่ะ
เออแล้วขามลงมาเลยแหละล่ะ ก่อนจะไหวฟังเนาะว่าได้ว่าทุเรศออก
ค่ะ
อ่อนข่มพันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ข้าวนมมันคอยวันนี้ไปใส่ได้คอยอยู่เจ้าเนาะคอยจะเป็นหน่อยก็เป็นหน่อยมันว่า
อืม
มันเลยตัวนั้นก็สิก็เลขตัวเก่านั่นล่ะ81 82คือเก่า
คิดว่า 81 82
ปลาก็ 8น้องก็1แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ตัวนั้นเธอแรกกับป้าสองโต
อืม
ป้าตายก็ได้ปลาคอใหญ่สองโต ก็082คือเก่า
อืม
ตัวนี้ก็81คือเก่าก็81
082
82นี่ล่ะเลขงวดนี่
ให้ 81 82
มัก เออได้เท่านี้
ปากนี่เป็น8แม่นบ่
ปลาก็8อยู่แล้วปลามันก็นมก็1อยู่แล้ว
นมก็1
81 81กับ8น้องสองมันขึ้น82เห็นบ่เสือๆน่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
มันขึ้นทีละแต้ม
มากขึ้นมากลงแต้มหนึ่งเนาะคุณพ่อ
เออบางร่องแต่มันก็เลขตัวมันเด็ดอะไรนะก็82นี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
82 81นี่ล่ะ
อืม
เอาตัวนี้ล่ะสองตัวเลขเลขสองตัวนะเฮาเล่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เล่นสามตัวก็ 082
อืม
อืม
ถ้าสามตัวคุณพ่อให้082
ตัวนี้ 082ป้ามันตายแล้วบ่เขาใหญ่ตาย
ค่ะ
ปลาตายเดี๋ยวบ่ลุง
เออมันตายตัวแล้วมันตายเขาก็เอามาสองตัว
อ๋อปลาตาย
อืม
บักใหญ่
ค่ะ
โอ้มาเทื่อแรกนะ
ค่ะ
อ๋อก็บ่มาเดี๋ยวมันนอนมาหลายมื้อแล้วก็มาพันเมื่อคืนอีก
ค่ะ
ค่ะ
เขามาเป็นน้อยก็เป็นนั่นว่ะหยังก็เป็น
เมื่อคืนสดๆร้อนๆเลย
แต่ส่วนหอนว่าเป็นหยังก็เป็นนั่นล่ะเป็นน้อยก็เป็นนั่นล่ะ
อืม เหมือนมาย่ำเนาะ
อ๋อ
เออ ข้อยสินอนอยู่นำเจ้านี่ล่ะนอนก็นอนตัวว่า บาดตัวบาดข้ามลงเขาบาด
ได้คาบนุ่มอย่างเดียวบ่หรือว่าได้อยู่
ครับ บ่ได้หยัง
ได้แต่คาบนุ่ม
ครับ ขาบนมปั๊บโลดแล้วล่ะ
อ๋อ
คาบจักคางบัดนี้คุณพ่อ
ข้างเดียว
คางเดียว
เออ มัน81บ่ตัวเพิ่นว่ามันลุกขึ้นมาจังสองนะเอ๊ะมัน
คุณลุงผู้นั้นรู้จักหน้าเพิ่นบ่ผู้
อืม
ฮู้แต่คนเคยได้เลขย้อนตลอดเลยนะ
สาวนั่น
โอ
โอ้อันที่เป็นผู้เคยมาบอกลุงประจำนี่เนาะ
้
เออเออ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้มาเป็นน้อยข้อยสิเป็นข้อยบ่ไปไสดอกมันว่า
แสดงว่าผีตัวเก่า
อืม ผีตัวเก่าที่เคยมาบอกลุง
เออ เพิ่นว่าข้อย
อืม
สิอยู่นำเจ้ามันว่าข้อยเป็นน้อยข้อยก็ยอมมันว่า
อ๋อ
อืม
ยอมก็ยอมข้อยก็หาเจ้ากันเจ้าบ่ต้องไปไสดอกข้อยว่า
ค่ะ
ข้อยก็ฮู้เมื่อแล้วมันแจ้งเนาะข้อยก็นอน <laughs> มันจนแจ้งหมดเลย
อ๋อ มา
อืม
มาสอน
นอนปุ๊บคุณลุงก็คาบปั๊บเลยบ่ลุง
มานอนเพิ่นก็โลบ่คุยกันแล้วเราซั่นสิข้อยมาอยู่นำเจ้าเพิ่นว่าข้อยมานอนนำเจ้ามานอนหยังล่ะข้อยว่านอนตัวข้อยก็ยอมเป็นน้อยเจ้าเป็นน้อยเพิ่นก็ได้เพิ่นว่า
โอ้
ข้อยเฮา บัดเลยข้าวหน่อยหนึ่งเฮาข้าวเลยแล้วเฮาก็ลายน้อยเฮาข้าวปั๊บไปเลย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ข้าวนมนั่นนะ
อืม
เอาปากคาบเลย
ปลาคาบ
แปลว่าคุณลุงนี่สิมีโชคได้นี่
แม่น
เออเขามานอนนำคือว่าเขามาอยู่นำจะได้เขาจะได้เขาก็สิอยู่นั่นล่ะ
อืม อืม
อืม
เลยมาหัวเลขตัวนี้มันบ่ไปไสตัวมันบ่เคลื่อนตัวว่าซั่นนะ
ค่ะ
อืม
8281บ่ไปไสตัวนี่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าศูนย์อยู่หน้าอยู่แล้วล่ะศูนย์น่ะ
เอาสูตรไปหน้า
อืม
มันศูนย์อยู่หน้าเพราะว่าป้ามันตายกับอิฐน่ะป้ามันตายเพราะเขาใหญ่สองตัวเอามา
ค่ะ ค่ะ
ป้าก็8มันก็2ก็2 28ตัวเก่านั่นนะ
ตายมันก็สิเป็นศูนย์เนาะ
ค่ะ
เออใกล้ศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
ป้าก็8 สองตัวก็820นี่แหละ
ค่ะ
ก็มาซ้ำเมื่อคืนนี่อีกบัดสิแจ้งอยู่หน้า
คุณพ่อสิให้ 820หรือว่าสิให้082
อืม
082เนี่ยว่ะ
082
082เนาะ
ค่ะ
ตัวเดียวเลย
ให้เพิ่นหมุนเอาเนาะคุณพ่อ
เออไปหมุนเอาแต่ว่าอย่าลืม81นำเลย
ค่ะ 81
รัดไว้ 81
81 ตัวนี้กันบ่ลุง
ค่ะ อย่าลืม 81 นำ
กันเพราะว่ามัน
มันขึ้นมันลง
ลางเทื่อ81มันขึ้น82เลยนะ
อืมเพิ่นกัน
อืม
ลางเทื่อมันตรงเลยเลย
ค่ะ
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 ก็มันระวังสองตัวนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขตัว8มาแห้งกว่านี่
ค่ะ
ให้การ8182เนาะ
เออ แต่ว่าตัวมันเด็ดก็082เลย
ค่ะ
อืม
อ่ะ
ตัวสามตัว
แนวทางของพ่อเป็ดเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นี่ค่ะ
เมื่อหน้าไปถือตัวใด
ขอให้ท่านผู้ชมได้โชคใหญ่กับคุณพ่อเนาะ จาก
แม่นอยู่
ค่ะ
ที่ผ่านเรื่องเล่าวหลายๆมาเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นค่ะ
แม่น
ค่ะ ก็ขอให้ได้โชคดีเนาะค่ะ ในงวดนี้ค่ะ เจ้คำสามตัวเต็งมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ค่ะก็บ่มีค่ะก็ ส่ำลุงเว้าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เออให้โชคให้มาทุกคนงวดนี้
ค่ะโศกๆมันๆเนาะลุงเนาะ
งวดนี้คิดว่าเขาแท้นะ
ค่ะ
อืม
คุณลุงมั่นใจเนาะ
มั่นใจอยู่เขาแท้งวดนี้
ค่ะ
อื ค่ะ
80 082นี่เขาแท้แต่ว่า81ระวังแน่จักหน่อยเตรียมไว้นำ
ค่ะ อืม
กันเนาะค่ะเนาะ
ยัน มันขึ้นยันมันลงนะ
กันค่ะ
อืม
แต่ว่า8มาหนาอยู่แล้วล่ะ8มาหนา2อยู่แล้ว81มาหนา1อยู่แล้วนะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า0มันอยู่ในเลข3ตัว
ค่ะ
082นี่
ค่ะ
082
อย่าลืม
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้โลด
อ่ะ ให้ได้โชคใหญ่กับพ่อเป็ดเนาะ
แม่นี่ให้โชคใหญ่ได้นำกันทุกคนให้โชคให้มันทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
ให้มีดวงทุกคนมันหมดอันนั้นแหละหมดจิตใจมันดีมาแล้วให้มันได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สวยมันเด้อบาทไปก็ได้
ค่ะ สา
ค่ะ
ธุ สาธุสาธุค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
สวยมันทุกคน
ค่ะ
สาธุให้โชคมาซี่ทุกคน
ค่ะ
ให้ติด3ต้นตรงๆไปเลยโลด
ค่ะ สาธุสมพรปากค่ะ
ให้ถือลอตเตอรี่พร้อม
ได้สามตัวเนี่ย
สมพรปากเนาะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
เจ้าที่มาซื้อ832
ค่ะ ขอบคุณพ่อเป็ดหลายๆค่ะบุแพงแนวทางขอบคุณค่ะ
มันออก 83 852
คุณพ่อค่
ค่ะขอบคุณค่
นี่ล่ะโชคดี
ะ
ะค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของพ่อเป็ดค่ะค่ะหรือว่าลุงแปงเนาะค่ะ
โชคดีทุกคน
ค่ะ พ่อเป็ดนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝัน เห็น ปลาค่ะปลาคอใหญ่เพิ่นได้ปลาคอใหญ่สองโตวค่ะเป็นปลาตายเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเพิ่นก็ฝัน ว่าผู้หญิงเนาะค่ะเป็นผีผู้หญิงมาเนาะค่ะ มาหาลุงแปง ถามมาอยู่กับลุงแปงว่าซั่น เพิ่นปลาโตมาเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะก็มานอน กับลุงแปงค่ะมาแล้ว ลุงแปงเพิ่นก็ได้ เอาปากค่ะปากอมนมเพิ่นว่าเนาะค่ะ อมนมของผู้หญิงเนาะค่ะเพิ่นก็ตีตัวเลขเนาะค่ะเพิ่นก็ตีตัวเลขเนาะค่ะฝัน ว่าได้ปลาเนาะค่ะก็082ค่ะปลาตายก็เป็น0 8ก็คือเป็นปลาเนาะค่ะสองตัวก็ เป็นสองค่ะ082ค่ะตีจากฝันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ81นี่ก็ เป็นปากค่ะ8เป็นปาก1เป็นนมเพิ่นว่าเนาะค่ะ8182ค่ะเพิ่นตีจากฝันเนาะค่ะ วันที่16สิงหาคมพศ2568ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลโชคโชคมันมันดำดำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของพ่อเป็ดเนาะค่ะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลข ให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ทันกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใดเจคำสามตัวเต็งสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบที่เพียงเท่านี้เนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ